สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือมันเทศนะครับ หรือว่าที่นี่เรียกว่าคุคุม่านะครับ หน้าร้อนก็ปลูกเขาก็ปลูกกันเยอะครับเพื่อนๆเขาจะ ยกร่องแปลงใส่พลาสติกแบบนี้นะครับกันหญ้าครับ ปลูกเยอะมากเลยครับนู่นครับเพื่อนๆนี่ครับช่วงหน้าร้อน ปลูกแล้วไม่ต้องรดน้ำครับ เดี๋ยวก็ฝนตกใส่ครับ เยอะมากเลยครับ เวลาหัวออกมานี่หัวใหญ่ๆครับ ช่วงนั้นนี่ครับ งานหน้าร้อนครับ ก็จะมีแบบนี้ครับ ปลูกมันฝรั่งบ้าง ปลูกมันเทศบ้างครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆเห็นครับ มองไกลๆนี่ใช่หมดเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ มันเทศครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จเจริญเติบโตครับ ก็จะเก็บอีกทีก็เกือบช่วงอากาศช่วงหนาวๆนะครับ ช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศต้นเล็กๆแบบนี้ไปก่อนครับ ถ้าไม่ใส่พลาสติกนี่หญ้าจะขึ้นเยอะครับเพื่อนๆนี่ครับ มันเทศครับ ที่นี่เขาเทคโนโลยีทันสมัยครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม